ชาวเมลเบิร์นใครเบื่อทะเลแล้วอยากลองไปน้ำตกบ้างแนะนำที่นี่เลยค่ะ วันนี้ติ๊กกับเพื่อนๆกำลังออกเดินทางไปที่แกรมเปียนห่างไกลจากตัวเมืองเนี่ยถึง
ค่ะ ซึ่ง
สาม ชั่วโมงนิดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนออกเดินทางเราก็ตุนเสบียงกันไว้เยอะเลยนะคะ พอกินอิ่มแล้วสภาพก็อย่างที่เห็นเลยค่ะวันที่เราออกเดินทางเนี่ยระหว่างทางมีฝนตกบ้างเล็กน้อยประปรายนะคะ
ค่ะ
แต่พอถึงแล้วว่าฟ้าใสปลอดโปร่งถ่ายรูปสวยมาก และ location แรกที่เราปักหมุดมานะคะ ก็คือน้ำตกแมคเคนซี่ค่ะจากการหาข้อมูลมานะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งเลยนะแต่กว่าเราจะเห็นน้ำตกเนี่ยเราจะต้องเดินเข้าไปนิดนึงนะคะ
นะ
ประมาณ สอง กิโลได้ค่ะ เดินไปเพลินๆนะคะ ไม่เหนื่อยมาก เดินมาเรื่อยๆ
มาก
ก็จะนี่เลยค่ะ เห็นน้ำตกแล้วทุกคน แต่ว่าจุดไฮไลท์เนี่ยยังไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เราจะต้องเดินลงไปอีกตอนแรกก็เป็นทางราบอยู่ดีๆ
ค่ะ
เดินไปเดินมามีทางชันแบบนี้ด้วยทุกคนต้องเดินอย่างระมัดระวังนะและในที่สุดเราก็เจอแล้วค่ะ
และ
จุดไฮไลท์เป็นน้ำตกใหญ่แบบนี้เลยนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ
มุม
แต่มันจะมีเดินลงไปอีกก็จะได้อีกมุมนึงค่ะ สวยไม่แพ้กันเลย พอเราเดินกันมาจนถึงจุดตรงนี้นะคะ ก็ตัดสินใจกลับหลังหันเดินกลับดีกว่า และตอนกลับเราเจอจิงโจ้ด้วยค่ะ ทุกคนมีตั้งหนึ่งตัวแน่ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปรับประทานอาหารกลางวันกันค่ะที่ Life Fast Cafe จริงๆแล้วเราตั้งใจจะไปกันอีกร้านนึงค่ะ
จริง
แต่ว่ามันปิดหันมาเจอร้านนี้ก็เลยโอเคลองดู และนี่ก็คือหน้าตาของอาหารกลางวันของพวกเรานะคะ ก็สั่งเบอร์เกอร์ สั่งทาโก้สั่งขนมปังมานะคะรสชาติก็โอเคใช้ได้ค่ะ
รถ
ตามมาตรฐานทั่วไปนี่ทานทานอยู่มีนกบินมาด้วยน่ารักมาก ทานเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะไปที่โบโรกาลุกเอาจุดชมวิวสวยๆอีกที่หนึ่งเลยนะคะ
เป็น
ที่แนะนำให้ไปถ่ายรูปโดยเฉพาะตรงนี้ค่ะ นี่แน่อวดรูปไปหนึ่งที เราใช้เวลาพักผ่อนอยู่ตรงนี้สักพักนะคะ เสร็จแล้วก็ move มาที่ Lake Bellfield ค่ะ ตรงนี้เป็นทะเลสาบกว้างๆเงียบๆไม่มีคนเลยค่ะทุกคนมีแค่แก๊งเพื่อนติ๊กเท่านั้นเอง นี่ค่ะ กิจกรรมเด็กๆเขาก็คือโยนหินให้มันกระแทกน้ำแล้วก็นี่ค่ะ มีเล่นเซิร์ฟอีกด้วยอะไรกันก็ไม่รู้ ติ๊กอยู่ตรงนี้กับเพื่อนๆค่อนข้างนานเลยนะคะ ก็เดินชิลๆคุยกันไปเรื่อยๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
บรร
เงียบสงบ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการใช้เวลากับคนที่เรารักด้วยทริปนี้เป็น
ทริป
road trip สุดท้ายที่เมลเบิร์นของติ๊กค่ะ เพื่อนๆจัดให้นะคะ เนื่องจากติ๊กจะต้องกลับไทยแล้วทริปสุดท้ายที่ประทับใจมากๆ
เป็น
แล้วก็อบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะการเดินทางไปที่แกรมเปียนเนี่ยมันค่อนข้างไกลนะคะ
ค่ะ
บางคนเขาก็ไปแคมปิ้งกันที่นี่ แต่สำหรับเรา
แต่
one day trip ก็เพียงพอแล้วค่ะ